วางพระหน้ารถ ควรหันหน้าไปทางไหน หันหน้าเข้าหรือออก การวางพระหน้ารถ หรือตั้งพระหน้ารถเพื่อบูชา เสริมความเป็นสิริมงคลที่ถูกวิธี ควรหันหน้าไปทางไหน หันหน้าเข้า หรือหันหน้าออก แบบไหนถูกต้องมาดูกัน ความเชื่ออย่างหนึ่งที่อยู่คู่ชาวพุทธ โดยเฉพาะคนที่ต้องขับรถเดินทางไปไหนมาไหน มักกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทาง บางคนอาจจะยกมือไหว้แม่ย่านาง บางคนอาจจะมีเครื่องรางของขลังพกติดไว้ในรถ รวมถึงบางคนอาจนำพระมาตั้งวางที่หน้ารถ เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองระหว่างเดินทางอย่างปลอดภัย แต่การนำพระมาตั้งบูชาที่หน้ารถนั้น ก็ยังมีคนสงสัยว่า จริงๆแล้วเราควรตั้งพระให้หันหน้าไปทางไหนกันแน่ ระหว่างหันไปทางด้านหน้าตัวรถ หรือหันเข้ามาภายในตัวรถ และการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เข้ามาบูชาในรถ ควรวางหรือเก็บไว้บริเวณใด หาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถที่คนนิยมบูชา 1. พระพุทธรูป ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนส่วนใหญ่มักจะมีติดรถไว้ เป็นอันดับต้นๆ เพื่อเป็นเครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจ ปกป้อง คุ้มครอง ให้เกิดความแคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดการเดินทาง 2. แม่ย่านาง เทพเทวดาที่มีความเชื่อว่า เป็นผู้ที่ปกปักรักษา คุ้มครองยานพาหนะต่างๆ เช่น เรือ เครื่องบิน และรถยนต์ ซึ่งผู้ที่มีความเชื่อและเคารพบูชา มักจะนำพวงมาลัย ผลไม้ หมากพลู ข้าว และน้ำดื่ม มาถวายตามโอกาสเทศกาลต่างๆ 3. วัตถุมงคลของขลังต่างๆ วัตถุมงคลอื่นๆ นอกเหนือจากพระที่คนนิยมบูชา ได้แก่กุมารทอง ผ้ายัน และสิ่งของอื่นๆ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล การตั้งบูชาวัตถุมงคลภายในรถ หากใครเชื่อในหลักของฮวงจุ้ย การตั้งพระหน้ารถนั้น ควรหันหน้าออกไปด้านหน้ารถ หรือทิศทางเดียวกันกับคนขับ ตามความเชื่อ คือเป็นการเสริมดวง ให้พระได้เห็นในทิศทางเดียวกับเรา เพื่อเป็นการป้องกัน คุ้มครองจากภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ย การตั้งพระหันหน้าเข้ามาในตัวรถ อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนในรอบตัวได้ สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องหลักฮวงจุ้ย การตั้งพระหน้ารถ ให้หันเข้ามาหาตัวรถ ก็สามารถทำได้ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด เพราะบางคนอาจจะรู้สึกสบายใจ มีสติตื่นตัว เป็นเครื่องเตือนใจขณะขับขี่ เมื่อได้เห็นด้านหน้าองค์พระ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่า การไหว้พระเราควรไหว้ต่อหน้าท่าน จึงเป็นเหตุผลหนึ่งในการหันหน้าองค์พระเข้ามาภายในตัวรถ ข้อควรระวังในการตั้งพระหรือวัตถุมงคลในรถ 1. เลือกขนาดที่เหมาะสม หากต้องการที่จะตั้งพระหน้ารถ หรือบูชาวัตถุมงคลต่างๆภายในรถ ควรเลือกขนาดให้เหมาะสม ไม่ใหญ่เกินไป จนบดบังวิสัยทัศน์ในการมองเห็น เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายในขณะขับขี่ได้ 2. จัดวางในตำแหน่งที่ปลอดภัย การวางหรือตั้งพระหน้ารถ ควรวางในตำแหน่งที่ปลอดภัย ไม่ควรตั้งทับบนแอร์แบ็กหรือถุงลมนิรภัย เพราะหากเกิดอุบัติเหตุ พระที่ตั้งอยู่ อาจถูกแรงอัดจากถุงลมนิรภัย กระเด็นมาโดนคนขับ หรือผู้โดยสารภายในรถได้ ที่สำคัญควรหาที่ยึด เช่น กาวสองหน้า หรือแผ่นยางกันลื่นมาติดกับองค์พระ เพื่อป้องกันการตกหล่นในขณะที่รถกำลังขับเคลื่อน หากเป็นแบบแขวน ควรเลือกให้ขนาดที่เหมาะสม ไม่ใหญ่เกินไป หรือมีน้ำหนักมากเกินไป เวลาเลี้ยวรถ จะได้ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา กระแทกกับกระจกหน้ารถ 3. ไม่ควรมีจำนวนมากเกินไป การเชื่อมั่นเคารพบูชาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่เราไม่ควรนำพระหรือวัตถุมงคลต่างๆเข้ามาไว้ในรถมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้รถดูอึดอัดคับแคบแล้ว ยังเสี่ยงอันตรายหากเกิดอุบัติเหตุ และยิ่งถ้าพระวัตถุมงคลต่างๆ มีมูลค่าสูง ก็อาจถูกโจรกรรมได้ ทั้งนี้การตั้งบูชาพระหน้ารถ หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเชื่อนั้นสามารถทำได้ไม่มีเกณฑ์ตายตัว แต่ควรบูชาให้เหมาะสม และที่สำคัญ ไม่ว่าพระที่เราบูชาจะมีชื่อเสียง หรือบารมีแค่ไหน หากเราขับรถด้วยความประมาท อุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ดังนั้นควรขับขี่อย่างมีสติ ไม่ประมาท ใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด ก็สามารถช่วยลดอุบัติเหตุได้